บอยถกลเกียรติตอบดราม่าปมนักแสดงจรดทรายไม่เหมาะสม ต้นหอมเผยป้องณวัฒน์เคยคุยหากอายุ 40 ไม่มีใครจะอยู่ด้วยกัน พบกับอาจารย์ธนวานซาติลี่ฮวงจุ้ยกับเทคนิคการจัดห้องนั่งเล่นแบบไหนปังสุด ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ วันนี้สดใสมากมายใช่ไหม
ถูกต้อง
อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ Aim Satida แล้วก็คุณโซนั่นเอง
ใช่แล้ววันนี้เราต้อง energy กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะเป็นเช้าวันจันทร์ที่เชื่อได้ว่าทุกคนก็น่าจะต้องแบบ เฮ้ย วันนี้เริ่มวันทำงานแล้ว
ถูกต้อง Energy ต้องมาเราสองคนจะไม่อ่อมแน่นอน
energy นะคะทุกคน ถูกต้องห้ามอ่อมเด็ดขาดนะจ๊ะ เราต้องตื่นเช้ามาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกันนะคะข่าวแรกเลยดีกว่าน้องเอม
ค่ะ
เราจะต้องอัปเดตข่าวของคุณบอยถกลเกียรตินี่
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตอนแรกเลยเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาว่าฟ้าจรดทรายเนี่ยนะคะ จะกลับมาทำเป็น The Musical อีกหนึ่งครั้ง คือพระเอกเนี่ยจะเป็นหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ นี่ตอนแรกภาพออกมาแค่นี้เลยแล้วให้เดาว่าพระเอกคือใคร
แต่ว่าชัดเจนเหมือนกันนะคือพอ
ชัดเจน
เห็นคิ้วอ่ะก็เป็นเอกลักษณ์ของคุณณเดชน์แต่ว่าหลายคนก็
ค่ะ
จะมาจริงเหรอ
นะคะแต่พอเปิดโผล่มาว่าเป็นณเดชน์เนี่ยเราทุกคนก็แบบดีใจมากๆละว่าเฮ้ยเราจะได้เห็นณเดชน์ในอีก way หนึ่งงานนี้นะคะหลังจากนั้นก็มีกระแสออกมาเรื่อยๆจนมีการเปิดเผยนางเอกนี่ไงเป็นคุณแก้มกุลกรพัฒน์นั่นเองนะคะก็เคยฝากผลงานการเป็นแบบ
นางเอก
musical มาหลายๆเรื่องแล้วใช่ก็คือเรื่องพลังเสียงเราแบบไม่อันนี้อยู่แล้วคือดีมากๆเลยเก่งมากๆเลยแต่มีชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆนางเอกของเรื่องเนี่ยอาจจะต้องมีเชื้อสายที่เป็นแขกนิดนึงเป็นอินเดียนิดนึง
พิศวาส ไม่ถามถึง อ่า
ด้วยรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมาะงานนี้นะคะคุณบอยเขาก็เลยต้องรีบออกมาชี้แจงเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาน้อมรับเนอะทุกกระแสเลยไม่ว่าจะเป็นกระแสที่ดีหรือว่าไม่ดีเขาบอกว่าจริงๆก็คือไม่ได้ห่วงหรอกเรื่องตัวนักแสดงเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีศาสตร์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะก็เข้าใจแล้วตอนนี้เรื่องแบบความชอบความไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
โดยคุณบอยก็บอกว่าดีใจมากๆเลยเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณณเดชน์ด้วยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการซ้อมเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไงก็อยากให้รอติดตามค่ะ
ณเดชน์เองพอรู้ว่าเป็นแก้ม ดีใจมาก ดีใจมากบอกว่า ผมดีใจที่ผมจะได้เล่น ละครเวทีกับคนเก่งๆกับนางเอก ละครเวทีที่เคยไปเล่นในต่างประเทศมาแล้วแน่นอนถ้าฟ้าจรดทรายถ้าผมจะทำละครทีวีฟ้าจรดทราย คงไม่ใช่ cast นี้มั้งเพราะฉะนั้นมันคนละศาสตร์กันนะครับถ้าทำฟ้าจรดทรายเป็นภาพยนตร์ก็คงไม่ใช่ cast นี้อีกเหมือนกันมันคนละศาสตร์กันทั้งสิ้นอย่างที่บอกครับแต่ละศาสตร์ <coughs> มันมี requirement มันมีความต้องการและมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปคือต้องบอกว่า ไม่ห่วงทั้ง5คนนี้ ไม่ห่วงเลยผมคิดว่ามันจะเป็นการทำงานที่สนุกมากๆแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ร่วมงานกับณเดชน์โอเคเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับผมและเป็นครั้งแรกของณเดชน์ที่จะได้ร่วมงานกับละครเวที
เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพหรือเห็นคลิปการซ้อมอะไรเลยอย่าเพิ่งตัดสินละกันนะคะก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ใช่แล้ว ลองให้กำลังใจดีกว่า
ถูกต้องตอนนี้อยากจะฝากหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเพราะว่าช่องของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าแบบเราแยกออกมาจากช่องหลัก PPTV ใช่ไหมเหมือนแบบ stand alone นิดนึง PPTV บันเทิงอย่าทำให้พวกเราเหงาหยิบมือถือนะคะสแกนเลยเพราะว่าเราจะมีการไลฟ์ในนั้นด้วยแล้วก็จะมีเบื้องหลัง uncut ต่างๆนะคะลงใน YouTube ของเราเองเลย
ใช่แล้วฝากสแกนด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปกด subscribe กันได้เลยนะ
ถูกต้องคือจริงๆมีทุกช่องทางแหละทั้ง Facebook แต่ว่า YouTube เนี่ยเราเพิ่งเปิด
ใช
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อม่ใจของคุณผู้ชม PPTV ด้วยนะคะอาจจะแบบเหงาๆในการเริ่มต้นมันยากก็ฝากไว้ด้วยนะคะจิ้มๆกันได้เลยนะคะสแกนได้เลย
ใช่ มาให้กำลังใจพวกเราหน่อยแล้วเราจะได้แบบเล่าข่าวมันๆแบบนี้ให้ทุกคนฟังในทุกๆวัน
ถูกต้อง หรือว่าถ้าเกิด มียอดถึงเท่าไหร่จะให้พี่โซเล่าข่าวที่แบบไม่เคยเล่าที่ไหนได้ไหม
เอ้า ได้อยู่แล้ว
เท่าไหร่คุณตั้งตัวเลขเลย
พูดแล้วนะ
คุณตั้งตัวเลขเลย
เอาดีๆนะ
แสน
เอาสัก10,000ก่อนได้ไหม
<laughs> เราหวังสูงอ่ะ
เอา 10,000ฟอก่อนได้ไหมถ้าสมมติ
โปรดิวเซอร์บอกว่า พันก่อน
พันอุ้ยพันไม่ได้พันดูถูกไปขอ10,000ถ้า10,000มาปุ๊บเดี๋ยวมาเมาให้ฟังอยากจะฟังเรื่องอะไรแชร์กันเข้ามาได้เลยบอกมาได้เลยแล้วเดี๋ยวจะเมาแบบที่ไม่เคยรู้มาก่อนอุ๊ย
<laughs>
อย่างเช่นเรื่องคนนี้ได้ไหม
ใคร
คุณต้นหอมนี่ไง
ได้เรื่องเนี้ย
เราต้องมาเมาคุณต้นหอมเลยน้องเอม
จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นมากเพราะว่าเรื่องราวของอดีตคนรักมันเป็นเรื่อง
ค่ะ
sensitive คือบางครั้งอะจบไปแล้วผ่านไปหลายปีก็ยังเจอไม่ได้อย่างพี่ต้นหอมคุณเชื่อไหมเขาใช้เวลา10
จริงๆ
ปีนะ
จริงๆคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าความรักครั้งเก่าของเขาอ่ะน้องเอมกับคุณแท็กพลันยูอ่ะตอนแรกตอนที่รักกันรักกันมากมากมากแบบมากเลยแต่พอเลิกกันอ่ะกลายเป็นว่าไม่มองหน้ากันเลย
แล้วเขาบอกว่าถึงขั้นบล็อกกันเลยอะ
จริงคือจบแบบไม่สวยสุดๆเลย
ไม่ติดต่อ ใช่นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งคู่เนี่ยมานั่งอยู่ในรายการเดียวกันนะคะหลังจากที่เลิกกันไปเกือบ10
ค่ะ
ปีล่าสุดเราเจอพี่ต้นหอมถามถึงเรื่องนี้หน่อยว่ามันยังไงทำไมถึงว่าวนกลับมาเจอกันนะคะเผยถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าหมอดู
หมอดูอีกแล้ว
หมอดูนะคะบอกว่าถ้าร่วมงานกับแฟนเก่าจะดีก็เลยให้เลขาติดต่อไปคุยกับผู้จัดการคุณแท็กเพราะว่าเราทั้งคู่บล็อกการติดต่อกันเนื่องจากเลิกกันไม่ดีเนาะตอนที่เจอกันอะร้องไห้เลยนะ
ค่ะ อืม
เราตั้งใจจะขอโทษเขาซึ่งกลับมาเจอกันมันสบายใจขึ้นนะคะก่อนหน้านี้คือเลี่ยงกันไปมาตลอด
อืม ค่ะ
ตอนนี้ชัดเจนว่าสามารถทำงานด้วยกันได้ค่ะ
หมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
ใช่เนาะไปตรงไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่า อันนั้นก็ 10 ล้านวิว แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่าได้ร่วมงาน ได้เอา benefit อะได้ผลกำไรที่ดีอะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดีเลย ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการ เครียดค่ะ คือคนไม่เคยเจอกัน 10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดี ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกที่หอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะว่าเขาอะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไร แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน จริง ๆ แล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอ่ะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอ่ะมันบิ้วเรา วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดี แล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้งสามคน
นี่จบไปแล้วนะคะสำหรับอดีตคนรักแต่ว่ามาถึงอนาคตดีกว่าน้องเอม เพราะว่า
<laughs> ยังไง
มีคนจิ้นเหลือเกินกับคู่นี้กับคุณป้องณวัฒน์นี่ไงคือเป็นภาพอันนี้ว่าเป็นภาพแบบ
เอ็นดูนะ
เก่านิดนึงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีคนจิ้นแบบเยอะมากหลังจากแบบมีภาพหรือมีอะไรแบบข้อความคอมเมนต์อะไรได้ออกไปเพราะเขาชอบคอมเมนต์หากัน
แซวอะไรกันใช่ไหม่
นะ ใช แซวเนี่ยในไอจีเขาก็จะแซวกันแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วพี่ป้องอ่ะเคยพูดกับเขาว่าถ้าอายุ40แล้วยังไม่มีใครอ่ะมาอยู่ด้วยกันเลย
หุยโรแมนติก
โอ้ เราเอาด้วยไหม เราติดไหมเอ็มยังไง
เอ็มเคยคุยกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งเหมือนกันเออถ้าเกิด40แล้ว
เออ ว่า
ไม่
ไม่มีก็อยู่ด้วยกันสร้างบ้านอยู่ด้วยกันไปเลยงานนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าลองมองคนอื่นก่อนไหมก่อนจะ 40อ่ะอาจจะมีเวลาตรงนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือหมอดูมาอีกแล้วเมื่อกี้หมอดูทายทักแล้วบอกว่าให้ทำงานร่วมกับแฟนเก่าจะดีงานนี้หมอดูทักว่าปีนี้ยังไงก็ไม่มีแฟน
เออ เอ้า
อ่ะเป็นดวงที่ไม่มีแฟนแต่ว่าถ้าเรื่องงานเรื่องธุรกิจขายของดีมากๆนี่งานนี้พี่ต้นหอมเขาเลยบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มเฟดจากวงการบันเทิงไป
อืม
90% ละเหลืออีกประมาณ 10% คือแบบเรื่องแบบใดๆต่างๆที่ยังอยากทำอยู่ตรงนี้นะคะบอกว่ามีละครต่างประเทศติดต่อเข้ามาด้วยนะ แม่จะ go inter แล้วนะอ๋อ international แล้วนะไม่ธรรมดาแล้วนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็อยากโฟกัสเป็นธุรกิจของตัวเองอยากแบบจับเงิน100
โอ้ international
ล้านให้ได้ส่วนเรื่องทำหน้าเรื่องนี้หลายๆคนแบบอุ๊ยสวยแล้วนะเพราะว่าเวอร์เนี้ย
อ่ะ เขาหน้าสวยมาก
ใช่เวอร์เนี้ยหายไปนานมากน้องเอมจนแบบกลับมาแบบสวยเลยพี่ต้นหอมบอกว่าจะทำจนกว่าจะตายแต่ว่าตอนเนี้ยขอหยุดก่อนเพราะว่าชอบเวอร์นี้ที่สุด
อืม เออเลิศ อืม
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้ หอมว่ามีโอกาสค่ะ เพราะว่า เวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ย จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละลูกอ่ะ แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมหอมว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกัน เจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้า 40อ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า 40 เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ เรายังมีสติกันอยู่อ่ะหอมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่ เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
มาตอนที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่เขาไปร่วมงานเดียวกัน แล้วก็เจอดราม่าสำหรับคุณบอยปกรณ์นั่นเองนะคะกลายเป็นอยู่ดีๆทัวร์มาลงที่เขาค่ะ
ยังไง ค่ะ
เพราะว่าคือคุณบอยเนี่ยเขาชอบไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าไปเม้นใต้ภาพของยูทูบเบอร์คนดังไง
อ่า
พี่จองกับคัลเลนนี่ก็ซึ่งเป็นหนุ่มเกาหลีตอนนี้ก็คือโอ้โหต้องให้เขาเนาะ
อ๋อ โหใจฟูมาก
ต้องยอมกระแสเขานะคะ ยูทูบ
จริงจริง
คัลเลนเฮบเบอรี่นั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกด้วยที่เขาคอมเมนต์
นี่ไงพี่บอยคอมเมนต์ว่าจริงๆมันคือสีเขียวขอบั
มันคือสีเขียวคร บ
นี่เราต้องพูดเป็นภาษาพี่จองด้วย
ซึ่ง พี่จองเขาก็คอมเมนต์ตอบเขาก็พูดคุย่กันธรรมดาตามสไตล์แบบว่าดาราเขาคุยกันอะเนาะหลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมเจอกระแสตีกลับว่าคุณบอยอะหิวแสง
ใช ค่ะ เอา
เราเจอที่งานเนาะแล้วก็ต้องถามถึงเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงบ้างคุณบอยบอกเลยว่าเลือกที่จะปล่อยผ่านค่ะเรามีคอมเมนต์ที่แบบเจตนาเราไม่ใช่ไม่ดีอะ
อืม
เราก็อยากไปคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามาบอกตักเตือนกันส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดจะฟ้องแต่เลือกที่จะไม่ตอบโต้คนทำงานตรงนี้มันมีข้อจำกัดมากกว่าก็เข้าใจได้ในเรื่องนี้นะคะส่วนเรื่องร่วมงานกันนี่จะมีไหมถ้าเกิดคุณบอยจะไปเจอกับพี่จองกับคันเล่นเขาบอกว่ายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะส่วนตัวคือชอบในฐานะแฟนคลับส่วนแฟนสาวอย่างคุณเฟย์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเรื่องนี้คือคุณเฟย์ก็คงเห็นว่าคุณบอยโอเคยังไม่ได้แบบซีเรียสไม่ได้นอยอะไรก็เลยไม่ได้เข้ามาปลอบค่ะ
อืม อืม
ก็ความจริงผมก็ว่าเอาพูดกันจริง ๆ แล้วก็ทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมว่ามันก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแหละแต่ถ้าในมุมผมก็รู้สึกว่าการออกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดใช่ไหมฮะก็ความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่ บอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีนะครับผมก็อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่แบบว่ามีการเตือนเข้ามาบอกการดีๆอะไรเงี้ยดีเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากๆครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เราแบบชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งครับก็อย่างที่บอกไปเราคอมเมนต์ไปเราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้ว คือบางทีเราก็แค่อยากจะบอกว่าแบบบางคอมเมนต์มันเกินพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะเกาะกระแสอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าผมไปเม้นเพราะว่าอยากเกาะกระแสอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะถามกลับไปเฉยๆว่าผมไปเม้นแล้วผมมีงานมากขึ้นหรือเปล่า ผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีงานมากขึ้นไม่ได้งานน้อยลงไม่ได้กระแสมากขึ้นไม่ได้กระแสน้อยลงผมก็เม้นเพราะว่าผมชื่นชอบเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการเกาะกระแสมันก็ไม่ใช่อะไร
เราเจอแล้วอยู่ในด้อมใจฟู
จริงๆเธอ อยู่ในด้อมใจฟูแล้วแบบชอบมากจริงๆเท่มากชอบมากคือดูทุกวันแล้วเอางี้จริงๆนะไม่ใช่แค่พี่บอยปกรณ์นะคะยังมีแบบคุณพีทที่เป็นแบบแฟนของแก้มบุ๋ม
อ่า อ้าวเขาไปเปย์
ล่าสุดไปเปย์มา10,000เธอ
เธอ
ให้ไปเลยเป็นสนับสนุน
เขาอะเปย์พี่จองคาเล่น10,000เขาให้แฟนเขา50,000
จริงก็คือกดเงินมาเลยเพราะว่ากลัวแฟนน้อยใจ
ลด
นะคะอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านี้เป็นเรื่องราวดีๆเลยนะคะถือว่ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่เคยใกล้ชิดกับผู้ป่วยมะเร็งปอดอย่างคุณพ่อก็คือคุณต้อยเศรษฐานั่นเองนะคะในงานร่วมลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนและบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดนะคะภายใต้โครงการ Collaboration Toward Excellence in Lung Cancer นั่นเองนะคะที่นำร่องโดยโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถนั่นเองมุ่งเน้นเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง AI เนี่ยมาช่วยเสริมการปิดช่องว่างในการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาโรคมะเร็งปอดนะคะ
อืม
โดยเมื่อวานนี้คุณอีฟเนี่ยคุณอีฟพุทธธิดานะคะเขาก็ได้มีการไปร่วมงานนี้นะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆเรื่องฝุ่น PM 2.5 น้องเอมคือสมัยเนี้ยมันแบบค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงมากๆเลย
มันอันตรายมากนะหลายๆคนแบ่บที่ไม่ได้รู้เพราะว่ามันเล็กคือมันเข้าไปถึงปอดเราเลยอะ
ใช อ่ะจริงๆแล้วแบบอ่ะตัวเราเองเนี่ยก็โดนฝุ่นจนแบบจนตาบวมจนอะไรอย่างนี้มาแล้วเหมือ่นกันนะคะโดยคุณอีฟเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะแบบให้มุ่งเน้นเอาเรื่อง
ใช
AI อ่ะมาช่วยจัดการในเรื่องนี้ด้วยมันก็จะได้เสริมทัพเรียกว่าเป็นการวินิจฉัยหรือว่าการแบบตรวจสอบได้แม่นยำมากขึ้น
เออ อืม
นะคะโดยล่าสุดนี้คุณอีฟก็ยังอัปเดตอาการคุณแม่เปียกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้แข็งแรงมากๆถ้าเทียบกับโรคที่เป็นอยู่อย่างโรคสโตรกนั่นเองเพราะว่ากำลังใจคุณแม่ดีมากๆเลยพร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองแล้วตอนนี้ก็มีช่วยเลี้ยงหลาน2คนเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้จัดละครด้วยซึ่งคุณแม่เนี่ยจะกลับมารับละคร
อืม ว้าว
ที่เธอทำแล้วนี่หลายๆคนแบบรอคอยมากๆเลยยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของคุณนิวนภัสสรนะที่ล่าสุดเพิ่งจะคลอดลูกนะฮะเขาก็แนะนำเลยบอกว่าเตรียมให้ดีนิวเป็กเตรียมเกิดโลกประสบการณ์การนอนน้อยเลยจ้า
เราอาจจะมองข้ามไปในจุดบางอย่างที่เรามัวแต่ไปคิดว่าจะต้องสูบบุหรี่นะถึงจะเป็นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วอะอะไรเงี้ยอีฟยังหลังจากคุณพ่อเองอีฟยังได้เตือนพี่น้องหลายคนที่อยู่ในวงการบันเทิงคนที่จะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ค่ะอีฟก็พูดเสมอว่าโอ้ตรวจบ้างนะดูบ้างนะพักผ่อนให้เพียงพอนะแต่คุณแม่ก็เป็น เป็นเคสหนึ่งที่อีฟยอมรับว่าคุณแม่เนี่ย จิตใจแข็งแกร่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่พยายามคือเป็นคนที่พยายามดูแลตัวเองรักษาตัวเองเขาไม่ค่อยย่อท้อต่อความเจ็บป่วยเนื่องจากว่าสโตรกมานานก็เดินเอียงนะคะเอียงมาหลายปีโอ้โหปกติค่ะอาจจะได้เห็นแม่กลับมาทางจอทีวีบ้างอีฟอาจจะใช้แม่ทำงานบ้างตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าดูสดใสร่าเริงดีก็น่าจะเอากลับมาทำงานเป็นเพื่อนกันก็เขาเรียกอะไรก็คุยกันตลอดตั้งแต่ช่วงนี้นิวยังท้องรู้ว่าเขาตื่นเต้นแล้วก็เขาเฝ้ารอคือเรา เขาเรียกอะไรคุณลุ้นกันมาตั้งแต่ช่วงแต่งงานไล่ๆกันจนมีลูกจนอะไรเงี้ยดีใจที่ Space แข็งแรงคือเราเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักมาก
ก็มีหลายประเด็นแต่ว่าเรื่องหนึ่งเลยฝุ่น PM เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ถ้าวันไหนดูแล้วมันสีแดงก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไป
ใช่
outdoor นะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็ใส่แมสกันป้องกันกันด้วย
ถูกต้องช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อเพราะกระแสเราดีมาก ฉายไป 2 EP แล้วนะคะสำหรับอาจารย์ธนวัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการจัดห้องนั่งเล่นในบ้านเราเนี่ยควรจะเป็นยังไงค่ะ
อย่างที่บอกนะครับยังอยู่กับอาจารย์ติริฮวงจุ้ยกันไปแบบยาวๆครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงห้องนั่งเล่นครับอาจารย์ห้องนั่งเล่นเราจะมีทริคในการตกแต่งห้องนั่งเล่นยังไงให้อยู่เย็นสบายแล้วก็อยู่เป็นปังรวยอะไรอย่างนี้ครับ
คือลักษณะของห้องนั่งเล่นเนี่ยมันเป็นห้องที่ ทุกคนใช้กิจกรรมร่วมกัน
อ่า
ซึ่งต้องเป็นห้องที่ต้องบอกว่าถึงจะใช้กิจกรรมร่วมกันแต่อาจจะไม่ได้นั่งพร้อมกันบ่อยๆ
อืม
นะครับแต่ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ทุกคนต้องผ่านในหลักการก็คือเดินเข้ามาแล้ว ต้องมีช่องการที่กำหนด107ให้ได้107คือช่องทางเดินที่เหมือนเราทานอาหารอะแล้วกลืนเข้าไปเนี่ยเรากินคำใหญ่แต่เรากลืนได้แค่คอหอยเราเล็กนิดเดียว
อ๋อ เออ
ก็พูดได้ง่ายว่าการที่จะจัดห้องนั่งเล่นนั่นคือตัวกำหนดแรกเลยว่าเราจะกำหนดว่าช่อง107จะอยู่ฝั่งไหน ช่อง107ที่มีความสำคัญยังไง
ครับ
ช่อง107อยู่ฝั่งซ้ายถ้าหันหน้าเข้าบ้านหลังนี้ผู้ชายใหญ่
อ๋อ
หันหน้าเข้านะหันหน้าเข้าบ้านและถ้าช่องนี้เราเดินไปชิดซ้ายไปทางนี้เลยบ้านหลังนี้กำหนดให้ผู้ชายใหญ่เลยทันที
อืม
โดยที่ต้องผ่านห้องนั่งเล่นไปก่อน
ครับและส่วนใหญ่เขากำหนดให้ผู้ชายใหญ่ไหมครับในบ้านหรือว่ามันขึ้นอยู่แล้วแต่ส่วนบุคคล
โดยปกติแล้วนะ
ครับ
ตามประเพณีจีนเขาจะต้องให้ผู้ชายเป็นผู้นำ
อ๋อ
แล้วก็ให้ผู้หญิงเป็นคนคอย support นะแต่โลกในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงเก่งไม่ได้
อืม ครับ
ทุกวันนี้ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายเยอะแยะไปแต่เรื่องศาสตร์บางศาสตร์เนี่ยมันเหมาะสมเฉพาะผู้ชาย
อืม อืม
นะครับไม่เหมาะสมสำหรับผู้หญิงนะครับการที่มีลักษณะการ ดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องการเป็นเดินไปเข้าบ้านบุคคลอื่นเขา
อ๋อครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าผู้ชายจะมีพลังหยางในการที่ไปดูผมอยากจะให้แนะนำเรื่องการจัดระหว่างการที่ทำให้บุคคลที่ต้องมานั่งได้ทุกคน
อ่า
นะครับ
แสดงว่าโซฟาก็ต้องจำเป็นสำหรับไว้ในห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับ
ในมุมมองผมห้องนั่งเล่นคือต้องการสิ่งแรกเลยคือสถานที่โปร่ง
ครับ อืม
อยากให้ทำให้ได้เลยก็คือหน้าต่างในห้องนั่งเล่นน่ะแนะนำให้เปิด
อ๋อ
เรามียันมังกรมาให้ครับเพราะว่าเข้าสู่ปีมังกร
ครับ ใช่แล้ว
นักกษัตริย์มังกรเป็นนักกษัตริย์ที่แข็งที่สุดในบรรดา 12นักกษัตริย์
อืม ครับ
ถ้าเรามียันมังกรพกติดตัวเขาบอกว่ายันตัวนี้ช่วยป้องกันภัยอันตรายทุกอย่างสำหรับตัวเราเอง
เห็นว่ามีคนให้ความสนใจเยอะมากเลย add ไลน์ของอาจารย์มาแล้ว2วันที่เราพูดคุยกัน
ครับเพจนี้เลยต้องเพจนี้ด้วยนะเพราะตอนนี้มีคนก๊อปปี้เพจไปเยอะมากมายเลยต้องเป็นเพจนี้ใช่ครับ
ครับ ครับ ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะใช่แล้วก็ไปพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจารย์แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับห้องครัวครับสวัสดีครับ
ครับ